หากใครจะหาร้านเติมเกมผมแนะนำ CookieLand Shop เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายรับประกันความปลอดภัยไม่มีการโกงแน่นอน ถ้าอยากจะเปิดแพ็คมันๆเติมทองลั่นๆ ก็ CookieLand Shop ฝากไว้ด้วยนะครับ
โอเคทุกคนวันนี้ก็มาอยู่ในเกม eFootball อีกเหมือนเดิมแล้วก็กลับมาอีกครั้งสำหรับการจัดอันดับนักเตะรอบนี้ก็เป็นแพ็ครวมมิตร epic ทีมชาติมาเลย ซึ่งมัดรวมกันมาทั้งหมด สิบหก ตัว ถ้าเป็นคนไทย ไอ ดี ไทยก็คงจะได้พี่ซิโก้ในราคา ยี่สิบ บาท ส่วนอยากถ้าอยากจะได้อีกตัวหนึ่งแบบเลือกตัวไหนก็ได้ก็ เก้าร้อย ทองนะ ก็เอาจริงๆก็มีหลายๆตัวที่ดังๆอยู่นะ ส่วนตัวที่ผมแอบอยากได้นะก็คือเบนาเทียเคลียร์ได้อะเอออยากได้ตัวนี้เหมือนกันนะ ส่วนใครที่สนใจที่จะเติมเพื่อที่จะเปิดแพ็คนี้ผมขอแนะนำ CookieLand Shop เติมสนุกไม่มีสะดุดด้วยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปเริ่มกันที่ตัวแรกกันดีกว่าครับ เปิดมาตัวแรกเลยเป็นอาเมดฮัสซาน Creative Playmaker from Unwavering มาพร้อมกับสกิลพิเศษ Phenomenon Pass ผมอัพประมาณนี้ Boost Image Agility แต่บอกตามตรงค่าพลังโคตรน้อย speed แปดสิบห้า Acceleration แปดสิบสี่ Physical Contact ก็พอมีวิ่งช้ามากบอกตามตรงแล้วก็ Offensive Awareness แปดสิบเจ็ด โอเคอยู่ Ball Control Dribbling Tight Possession เก้าสิบ แปดสี่ เก้าสิบ ก็พอได้ Low Pass แปดสิบห้า Long Pass แปดสิบห้า ก็ไม่ทำได้ดีมากสำหรับ Creative Playmaker แต่ Finishing แปดสิบสาม บอกตามตรงว่าโอเค บอกตามตรงว่าถ้าเล่นตัวนี้มูซิล่าร่างการ์ด standard หรือร่างการ์ด highlight feature ที่เพื่อนๆมี ก็ดูเก่งกว่าตัวนี้อีกอะบอกตามตรงว่านอกจากค่าพลังน้อยไม่พอแล้วก็ยังจะเล่นยากด้วยเหมือนกันส่วนตัวผมถ้าวิ่งช้าแค่นี้ แต่เอาจริง Creative Playmaker ก็ไม่น่าจะต้องการความไวเลยขนาดนั้น แต่ก็มันมีตัวอื่นที่เก่งกว่านี้สกิลก็ไม่ได้มีสกิลเล่นท่าเลยล่ะ มี Sole Control ไม่มี double touch ไม่มี Marseille Turn มีสกิลส่งโอเค สกิลยิงก็มีบอกตามตรงว่าตัวเนี้ยเฉยๆนะ นี่ยังใจดีให้เฉยๆนะ จริงๆให้สะสมยังได้เลยไป เฉยๆ ตัวต่อไปก็เป็นราฟาเอลมาเกรส Build Up from Unwavering สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ อัพประมาณนี้ Boost Image Shutdown มาพร้อมกับสกิลพิเศษ Long Reach Tackle เป็นสกิลที่ดี ค่าพลังประมาณนี้ ค่าพลังเกมรับดี speed แปดสิบแปด Acceleration แปดสิบ ก็ไว ไม่ช้าแต่ Physical Contact น้อยไปหน่อยแต่บอกตามตรงว่า patch เนี้ยเลือกวิ่งแซงเอาแล้วมาสไลด์เถอะ เรื่องความแข็งแกร่งนี่อาจจะหยวนหยวนๆพอลดให้ได้นะ ส่วนตัวผมสำหรับภาคนี้ ถามว่าใช้ได้ไหมถ้าเป็น Build Up from Unwavering ที่วิ่งไวแล้วค่าพลังเกมรับดี สกิลเกมรับมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก สกิลหายไป สอง สกิลเป็น Acrobatic Clearance กับ Aerial แล้วก็มีสกิลพิเศษ Long Reach Tackle เป็นสกิลที่โกงนะ ส่วนตัวผมว่าสกิลเนี้ยใช้งานได้นะ ไปใช้ได้ ตัวต่อไปก็เป็นมูซ่า มันชื่อว่าโซล น่าจะใช่มั้งหรือโซลอะไรสักอย่างหนึ่งอ่านผิดก็ขออภัย Fox in the Box form standard มาพร้อมกับสกิลพิเศษ Bullet Header บอกตรงๆถ้าเป็น Bullet ร้อยแปดสิบ แต่ถ้ามันโดด ร้อยหนึ่ง แล้วผมอัพแบบว่าเน้นมงอ่ะเออได้มงแน่ แต่ถ้าอัพแบบนี้บอกตามตรงว่ายังไงก็ได้มง หรือจะไปอัพอีกแบบจริง ๆ มันมีแบบเล่นธรรมดา ก็ได้นะ แต่ว่าถ้ามาเป็นตัว Bullet Header ก็เน้นมงไปเลยดีกว่า เพราะว่าต่อให้มันไม่ได้ร้อยเก้าสิบอ่ะ แต่ถ้ามันจ้ำหนึ่งร้อยหนึ่งยังไงก็ได้มงสู้ ได้มงแน่ๆ Bullet Header อะถามว่าใช้ได้ไหมบอกตามตรงว่าใช้ได้นะ แต่ก็ต้องเป็นการใช้แบบเฉพาะทางแบบเปิดมงเท่านั้นเลย ถึงมันจะดูอัพแบบแปลกๆ แต่เชื่อผมเถอะ ถ้ามันจะเป็น Bullet Header ก็ให้มันมงไปเลยอย่างเดียว ไป ใช้ได้ ตัวต่อไปก็เป็นโยอิชิโร่คากิทานิ Deep Lying Forward Form Standard มาพร้อมกับสกิลพิเศษ Phenomenal Finishing อยากดูสกิลมันก็มี Double Touch Sole Control Through Passing Long Range Long Range Shooting แล้ว ก็แทบไม่ต้องเพิ่มแล้วว่าสกิลอะผมอัพประมาณนี้บูติเมเป็น Striker Instinct บอกตามตรงก็เอามาเล่นเป็นกองหน้านี่แหละ เล่นเป็น เอส เอส ก็เล่นได้ เพราะว่ามีในเรื่องของค่าพลังส่งก็ตั้งต้นมาให้แล้วอะเจ็ดสิบ กว่า ผมใส่ไปแค่หนึ่งเพราะเน้นในทางด้านของเลี้ยงบอล finishing ความไว หาช่องอะไรพวกนี้ ถามว่าใช้ได้ไหมบอกตามตรงว่าค่าพลังแค่นี้ก็ใช้ได้แล้ว Deep Lying Forward ที่วิ่งไวเลี้ยงบอลโคตรดี แล้วก็ยิงคม ค่าพลังส่งนิดหน่อย สกิลเล่นท่ามี สกิลยิงมี สกิลส่งมีใช้งานได้นะ ไป ตัวที่สอง ตัวต่อไปก็เป็นคลินเดมซี่ Deep Lying Forward Form Unwavering ตำนานสเปอร์ป่ะ บอกตามตรงว่าผมอัพประมาณนี้บูลเม Striker Instinct มาพร้อมกับสกิลพิเศษ Phenomenal Finishing แต่ว่าดูอ่อนกว่าตัวญี่ปุ่นเมื่อกี้อีกอะค่าพลังค่อนข้างที่จะน้อยนะ วิ่งไวอยู่แหละออกตัว speed แปดสิบแปด ก็โอเค เลี้ยงบอลก็ดียิงก็คม ส่งก็ได้ความแข็งก็มีแต่บอกตามตรงว่าค่าพลังมันน้อยกว่า ไอตัวญี่ปุ่นตัวเมื่อกี้อีกอะไอคากิทานิอะไรนั่นน่ะ แต่ในเรื่องของสกิล Double Touch Sole Control Marseille Turn Long Range Curler Long Range Shooting Heading อะไรพวกนี้ก็เป็นกองหน้าที่มีสกิลเล่นท่าสกิลยิง อาจจะต้องไปเพิ่มของสกิลส่งอะไรพวกนี้ One Touch Pass Through Passing Phenomenal Finishing โอเคแล้วแต่บอกตามตรงว่าค่าพลังค่อนข้างน้อยนะ ถามว่าใช้ได้ไหมผมให้เฉยๆนะ ตัวนี้ค่าพลังมันน้อยจริง พวกการ์ด Player of the Week ยังค่าพลังเยอะกว่า ไปเฉยๆ ตัวต่อไปมันชื่อว่านัสชาร์ตอาคามอะไรสักอย่างหนึ่ง Box to Box Form Unwavering มาพร้อมกับสกิลพิเศษ Long Reach Tackle แอปมันไม่แสดงแหละ แต่ว่ามันมีสกิลนี้ Box to Box ที่วิ่งไม่ช้าก็บอกตามตรงว่า ก็ให้ใช้งานได้แล้วอะแค่เริ่มมา ความแข็งแกร่งมีด้วย แปดสิบ แล้วก็ค่าพลังเกมรับ แปดสิบ หมดเลยโอเค แล้วก็ในเรื่องของค่าพลังเกมรุกส่งดี ยิงก็พอมีแต่ผมว่าเลี้ยงบอลน้อยไปหน่อย แต่ Box to Box ก็ไม่น่าจะได้เลี้ยงเยอะขนาดนั้น แต่ถ้าใครที่จะแลกตัวนี้หรือจะซื้อตัวนี้ เก้าร้อย ทอง บอกตามตรงว่าใช้กองเต้เถอะครับ กองเต้แจกฟรีหรือจะเป็นกองเต้การ์ด standard อะไรที่ใครเคยมีก็ได้ ตัวไหนก็ได้เก่งกว่าตัวนี้เยอะเลย แต่ถามว่าใช้ได้ไหมบอกตรงว่าก็ให้ใช้งานได้แหละ Box to Box ที่มันวิ่งไม่ช้า ยังไงมันก็เล่นได้แล้วก็ทั้งรุกทั้งรับก็มีแต่ค่าพลังข้างในก็น้อยแหละ ส่วนสกิลก็เป็นสกิล Double Touch Marseille Turn ต้องไปเพิ่มในเรื่องของสกิลเกมรับนิดหน่อยแล้วล่ะพวกแบบในเรื่องของ man marking อะไรพวกนี้แต่ว่ามี interception แล้วอาจจะเป็น blocker อีกสกิลนึงก็ได้ สกิลส่งสกิลเล่นท่าทำได้ดีแล้ว ใช้งานได้นะ แล้วก็มันมี long reach tackle ด้วยไป ตัวที่ สาม ตัวต่อไปก็เป็น เบนาเทียเคลียร์ได้ Destroyer ฟอร์ม standard ผมอัพประมาณนี้ Boost Image Shutdown มาพร้อมกับสกิลพิเศษ Aerial Force ค่าพลังเกมรับดีมาก Awareness เก้าสิบสี่ Engagement เก้าสิบห้า Tackling เก้าสิบสาม Aggression เก้าสิบหก เยอะมาก speed แปดสิบห้า Acceleration เจ็ดสิบห้า ถ้าออกตัวไม่ถึง แปดสิบ กับ speed ไม่ถึง เก้าสิบ แต่ถ้าค่าพลังเกมรับเยอะผมให้ใช้งานได้นะ ถือว่าเข้าใจได้แล้วก็ physical contact ทำได้ดีจ้ำทำได้ดีส่วนสูงก็ดีสกิลพิเศษก็ดีใช้งานได้นะเมตาเทีย Destroyer ตัวนี้ไป ตัวที่ สาม ตัวไปมันชื่อว่าบูรักอิลมาร์โกโวเชอร์ฟอร์มอันเวเวอริงมาพร้อมกับสกิลพิเศษ Blitz Curler เป็นกองหน้าสายแข็งอะแปดสิบเจ็ด เลี้ยงบอลได้อยู่ ยิงคมวิ่งไวหาช่อง แปดสิบแปด โอเค สไตล์นี้หาช่องนี้ประมาณนี้ก็โอเคอยู่ แล้วก็มาพร้อมกับสกิลพิเศษ Blitz Curler ถามว่าบิดเข้าไหมถ้า Kicking Power ดี แล้วก็ค่า Finishing โอเค ค่าโค้ง อาจจะมีปัญหาเรื่องของค่าโค้งอยู่หรือเปล่า แต่ถามว่าปั่นโค้งๆไหมผมว่าค่าพลังประมาณนี้ก็โค้งๆได้อยู่นะ แต่ถามว่าบิดแท้ไหมบอกตรงๆว่าก็ไม่รู้ แต่คิดว่าคงไม่น่าจะบิดคมเท่าตัวแบบ meta ที่เป็น Blitz Curler อะไรพวกนี้นะ แต่ถามว่าในเรื่องของการใช้งานปกติใช้งานได้ไหมกองหน้าสายแข็งที่ยิงคมวิ่งไวเลี้ยงบอลได้สกิลก็เป็นกองหน้าสายจบไปเพิ่มในเรื่องของ double touch sole control มาอะไรพวกนี้ แล้วก็มันเป็นสกิลพิเศษ Blitz Curler ยังไงก็ให้ใช้งานได้นะ ซึ่งจากที่สังเกตมายังไม่มีสุดโหดเลยนะ เพราะว่าค่าพลังมันแอบน้อย ต่อให้น้อยจริงๆผมก็ยังคิดว่าไส้ในยังเล่นยากอยู่นะ พวกตัวพวกนี้ไม่ได้แบบว่าเป็นไส้ในสุดโหดขนาดนั้นแปะ อยู่ข้างหลังเบนาเทีย ตัวต่อไปก็เป็นสตรูนินเชตรีโกโพเชอร์ฟอร์มันเวเวอริงผมอัพประมาณนี้บูติเมสไซเตอร์อินสติงมาพร้อมกับสกิลพิเศษ Phenomenal Finishing มี double touch แล้วมีสกิลยิงแล้วอาจจะไปเพิ่มเรื่องของ sole control one touch pass through passing อะไรพวกนี้วิ่งไวมากเลี้ยงบอลดีมากหาช่องดีมากยิงคมมากส่งบอลก็มีแถมมาให้ความแข็งแกร่งก็มีถามว่าเก่งไหม เก่ง เก่งเลยแหละกองหน้าสไตล์นี้ถามว่าผมให้สุดโหดได้ไงบอกตรงๆว่าค่าพลังมันคือค่าพลังที่กองหน้าต้องการอ่ะเออความไวเลี้ยงบอลหาช่องจบสกอร์ประมาณนี้ผมว่าโอเคนะสุดโหดได้อยู่แต่ก็ถ้าจะเสียเก้าร้อยทองเพื่อที่จะมาซื้อสุนินผมแนะนำว่าเอ็มบัปเป้ร่าง standard เถอะแต่ถ้าใครที่เป็น ไอ ดี แบบอินเดียบังกลาเทศอะไรพวกเนี้ยแล้วมีสุนินก็ผมให้สุดโหดได้นะตัวนี้ค่าพลังค่อนข้างที่จะเหมาะสมในการเป็นกองหน้าไปสุดโหดดูต่อไปก็เป็นปาร์คจีซอง box to box ฟอร์มันเวเวอริงมาพร้อมกับสกิลพิเศษ Visionary Pass อ่ะประมาณนี้ Boost Image Agility box to box ที่วิ่งไวค่าพลังเกมรับมีค่าพลังเลี้ยงบอลมีค่าพลังส่งมีก็ใช้งานได้นะสำหรับปาร์คจีซองแล้วก็ในเรื่องของสกิลปาร์คจีซองก็อาจจะต้องไปเพิ่มในเรื่องของสกิลเล่นท่า double touch และพวกนี้ sole control mark set turn สกิลส่งผมว่าทำได้ดีแล้วอาจจะไปเพิ่มในเรื่องของ long range shooting อีกสกิลหนึ่งแล้วก็ interception ก็มีแล้ว man marking หรือ blocker ผมว่าอาจจะเป็น man marking อาจจะดูดีกว่านะถามว่าใช้ได้ไหม box to box ที่วิ่งไม่ช้าก็ใช้งานได้นะแปลปาร์คจีซอง อยู่ข้างหลังไอ Blitz Curler อะตัวต่อไปก็เป็นเดนิลสัน Prolific Winger Form Wavering ผมอัพประมาณนี้ boost อีกเม็ด ball carrying มาพร้อมกับสกิลพิเศษ Edge Crossing บอกตามตรงว่าสกิลนี่ผมลองอัพแบบ ให้มันเปิดดีๆ แต่ไม่ค่อยคุ้มเลยว่ะผมว่าอัพเป็นสายพิ้วไปเลยดีกว่าเดนิลสัน แล้วก็ไปเพิ่มตำแหน่ง เอส เอส อะไรพวกนี้ดูดีกว่าป่ะ วิ่งโคตรไวเลี้ยงบอลโคตรดี วิ่งไวมากบอกตามตรงว่าอาจจะเป็นตัว top ๆของเกมเลยในเรื่องของความไวแล้วก็เลี้ยงมันน่ะเดนิลสันแต่ผมรู้สึกว่าแอบร่าง Hole Player อะดูเก่งกว่าป่ะร่าง Hole Player ตัวเก่าๆเลยอะแต่ว่าเก่งกว่าร่างนี้รู้สึกค่าพลังเยอะกว่าอัพประมาณนี้ไปเลยผมว่าเน้นไวเน้นเลี้ยงไปเลยแล้วก็finishing ก็มีอยู่นิดหน่อย ผมว่ามันเน้นเลี้ยงยิงเลยดีกว่า Prolific เดนิลสันใช้งานได้นะ แปลในเรื่องของการเล่นง่าย บอกตามตรงอยู่ข้างหลังเบนาเทียเลย ตัวต่อไปก็เป็นคานู Deep Lying Forward Form Standard ผมอัพประมาณนี้ boost อีกเม็ดเป็น ball carrying มาพร้อมกับสกิลพิเศษ Acceleration Burst เอาอะไรมา burst ว่าสูง ร้อยเก้าสิบหก อ่ะ เลี้ยงบอลดีมากยิงได้ ความไวก็สูง ร้อยเก้าสิบหก อ่ะเนาะก็เอาจริงๆผมบอกตามตรงว่าแกพิวนะคานูตัวจริงอ่ะ ผมไปดูไฮไลท์มา แต่ก็ไม่คิดว่าจะวิ่งช้าขนาดนี้ก็เข้าใจแหละ การ์ดมันไม่ใช่การ์ด top อ่ะเออการ์ดเนี้ยมันแบบมันค่อนข้างที่จะหารค่าพลังเฉลี่ยเฉลี่ยมาประมาณแบบ โอ วี อาร์ เก้าสิบเก้า ร้อยอะไรประมาณนี้สำหรับคานูที่เป็น deep lying ที่balance ดีด้วยนะ ตัวใหญ่แล้ว balance ดีก็ไม่ได้มีบ่อยๆเหมือนกัน แล้วก็เลี้ยงบอลดีความแข็งก็น้อยตัวใหญ่ซะเปล่า แต่ความแข็งแกร่งก็ไม่ได้เยอะแต่ก็บุ๋มก็ไม่ได้ใส่ไปด้วยแหละ ถามว่าใช้ได้ไหมบอกตามตรงว่าค่าพลังค่อนข้างที่จะเฉยๆแต่ค่าพลังมันแบบมันแปลกอะเข้าใจปะค่าพลังมันดูแปลกอยู่นะสำหรับคานู มันตัวใหญ่แล้วมันเลี้ยงบอลดี แล้วก็เป็นสกิล Acceleration Burst แล้วก็balance ดี ค่าพลังค่อนข้างแปลกค่อนข้างที่จะแบบ unique ของตัวมันอะไม่ค่อยจะเจอค่าพลังประมาณนี้สำหรับนักเตะสูงประมาณนี้นะเฉยๆนะไป แต่ว่าตัวแรกเลย ตัวต่อไปมันชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งอับดุลลา Fox in the Box สองเท้า form standard ผมอัพให้มันพิ้วๆไปเลย Boost Striker Instinct สกิลพิเศษ Visionary Pass แต่บอกตามตรงว่าตัวใหญ่อยู่นะ ร้อยแปดสิบแปด แต่balance ดี วิ่งไวอยู่ออกตัวอาจจะช้าอยู่ แปดสิบแปด แต่ก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้น หาช่องดีball control แปดสิบหก dribbling เก้าสิบสอง ดีมาก แต่ possession เก้าสิบ ดีมาก แล้วก็finishing ถึง แปดสิบแปด ดีมาก เป็นนักเตะตัวใหญ่ที่ไม่ได้แข็ง ไอ้ตัวนี้มันก็อีซักป่ะ มันก็แบบเป็นอีซักโมเดลเลย แต่ก็เตี้ยกว่าอีซักหน่อย แล้วก็เลี้ยงบอลดี ยิงได้วิ่งได้ สกิลก็สกิลเล่นท่ามี สกิลส่งมี สกิลอาจจะต้องเพิ่มสกิลยิงนิดนึง ประมาณนี้สำหรับอับดุลลาตัวนี้ใช้งานได้นะถนัดสองเท้าแด่ไป อยู่ข้างหลังเบนาเทีย ตัวต่อไปมันชื่อว่าอาร์เตฟไลเซลอะไรสักอย่างหนึ่งสองเท้าธรรมชาติ Prolific Form Standard ผมอัพประมาณนี้boost อีกเม็ด Agility มาพร้อมกับสกิลพิเศษ Blitz Curler แต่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 ผมบอกตามตรงว่าไม่ต้องเน้นบิดเถอะตัวเนี้ยอัพให้มันวิ่งไว ยิงคมเลี้ยงบอลดีบอกตามตรงว่าค่าพลังประมาณเนี้ยเก่งเก่งแล้วนะ เก่งเลยอะเป็นปีกที่เก่งอะ prolific แบบชั้นนำเลยวิ่งไวเลี้ยงบอลดียิงคมเป็น เอ เอ็ม เอฟ ก็เล่นได้อะสำหรับผมตัวนี้ถนัดสองเท้าด้วย หรือถ้าอัพอีกแบบคือแบบนี้เลย ลดเลี้ยงบอลลดความไวมาเน้นบิดเป็น เอส เอส อะไรประมาณนี้ถามว่าเก่งไหม เก่งบิดสองเท้าแล้วจากค่าพลังบอกตามตรง บิดแท้ ผมว่าตัวนี้น่าจะบิดแท้นะ พอดูจากค่าพลังจริงๆก็รู้แหละ แล้วก็เลี้ยงบอลก็พอมีอยู่วิ่งก็ยังไวอยู่เหมือนเดิม ตัวนี้สุดโหดบอกตามตรงส่วนตัวผม skill เล่นท่ามี skill ส่งมี อาจจะไปเพิ่มในเรื่องของ one touch pass อีก skill หนึ่งมี blitz curler แล้วด้วย แล้วเป็นบิดสองเท้าด้วย สุดโหด
ไป ตัวแรกเลย
ตัวต่อไปมันชื่อว่าดาฮารีอะไรสักอย่างหนึ่ง Goal Poacher form standard เป็นตำนานของมาเลเซียเหรอ ผมอัพประมาณนี้ boost striker instinct มาพร้อมกับ skill พิเศษ phenomenal finishing แล้วดูค่าพลังดิเลี้ยงบอลนี่ผมใส่ไปเยอะแต่ แปดสิบแปด แปดสิบหก แปดสิบสี่ แม้มันจะแม้ว่าจะไม่ถึง เก้าสิบ นะ แต่ว่าถ้าออกตัวมัน เก้าสิบเก้า อ่ะ ผมบอกตามตรงว่าเอาไปเล่น link up นี่มันอยู่นะ ตัวเนี้ย speed เก้าสิบ ก็ไว balance เยอะมาก แล้วยิงคมถึง เก้าสิบ stamina ถึง เก้าสิบสอง แล้ว physical contact ก็มีด้วยถึง เจ็ดสิบหก เก่งมากตัวนี้สุดโหดเลยบอกตามตรงว่า speed ต้นโคตรจะไวเลยเลี้ยงบอลก็ได้ยิงก็คมหาช่องก็ดี balance ก็ดี stamina ก็ดีส่วน skill ก็ไปเพิ่มในเรื่องของ skill เล่นท่า double touch sole control Marseille turn ก็ได้ อย่างอื่นผมว่าโอเคแล้วอาจจะเป็น two passing อีก skill หนึ่งแต่อย่างอื่นผมว่าก็ได้อยู่นะ เก่งมากเลยว่ะตัวนี้น่าสนใจมากอีกตัวหนึ่งเหมือนกันสุดโหด
ไป ลองลงมาจากไอ้ Blitz Curler อะ
แล้วก็ตัวสุดท้ายของแพ็คพิซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง Goal Poacher form standard ผมอัพประมาณนี้ boost เอ striker instinct มาพร้อมกับ skill พิเศษ Acceleration Burst ดูค่าพลังดิ speed เก้าสิบสอง Acceleration เก้าสิบสี่ ไวมาก balance เก้าสิบ ดี stamina แปดสิบแปด หาช่อง เก้าสิบสี่เอาสิแวนเนตอะ ball control แปดสิบแปด dribbling เก้าสิบสอง แต่เวอร์ชันเก้าสิบ เลี้ยงบอลดีมาก เก่งเลยสำหรับซิโก้ ค่าพลังกองหน้ามาอย่างนี้สุดโหดแล้วอะหาช่องดีเลี้ยงบอลโคตรดี วิ่งก็ไว balance ก็ดี stamina โอเค ความแข็งแกร่งนี่ไม่ได้อัพยัง เจ็ดสิบสอง มาให้แล้วอะเริ่มต้น skill ก็ double touch แล้ว Acceleration Burst อาจจะไปเพิ่มในเรื่องของ long range shooting sole control แล้วก็ในเรื่องของ Marseille turn อีก skill หนึ่งก็ได้เป็น skill meta เหมือนกัน เก่งมากเลยว่ะสำหรับซิโก้ one touch pass อะไรพวกนี้อีก skill หนึ่งก็ได้บอกตามตรงว่าเก่งไม่แพ้เอ็มบัปเป้เลยอาจจะแพ้ในเรื่องของส่วนสูงอ่ะสุดโหดบอกตามตรงว่าค่าพลังค่อนข้างน่าประทับใจมากซิโก้แต่ว่าผมชอบตัว blitz curler สองเท้ามากกว่า อยู่ที่สองเลย โอเค ทุกคนก็จบไปแล้วสำหรับการจัดอันดับนักเตะ epic ทีมชาติเนี่ย ก็ซิโก้ทำไมเป็นสเปนวะแกเป็นคนไทยนะเว้ย ส่วนตัวผมก็ซื้อมาแล้ว แล้วก็ค่อนข้างที่จะน่าประทับใจเหมือนกันสำหรับซิโก้ว่าค่าพลังมันดีจริง แล้วก็ เก้าร้อย ทองถ้าผมจะซื้อจริงๆ ผมก็คงซื้อไอ้ตัวบิดสองเท้าแหละ ก็ไม่ได้มีบ่อยๆนะ blitz curler สองเท้าที่ค่าพลังบิดดีขนาดนี้ ก็เหมือนเดิมนะทุกคนที่ผมจะอันดับไปอ่ะไม่ต้องเชื่อนะใครจะได้ไปลองเล่นเองก่อนนะ เพราะว่าแต่ละคนก็มีตัวเลขเข้ามือไม่เหมือนกันนะ ก็โอเคขอบคุณทุกคนที่เข้าชมนะครับ ขอบคุณทุกคนคอยกดไลค์กด subscribe ผมนะครับมีแค่นี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ